วิธีการลดน้ำหนักจริงๆไม่มีวิธีที่ดีที่สุดนะคะมีแต่ว่าวิธีไหนเหมาะกับใครมากกว่านะคะอย่างโปรแกรมการลดน้ำหนักแบบ IF หรือ Intermittent Fasting เนี่ยได้รับความนิยมสูงเพราะว่ามันง่ายนะคะง่ายในที่นี้คือเราไม่ต้องไปเลือกสรรหาอาหารอะไรมากมายเราแค่จำกัดเวลาแต่การบริโภคแบบนี้เนี่ยมันก็มีข้อจำกัดในบางคนเหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคนที่มีปัญหาเรื่องโรคกระเพาะนะคะอาจจะทำให้โรคกระเพาะเนี่ยกำเริบได้ง่ายดังนั้นหมอมองว่าไม่ได้มีวิธีไดเอทไหนที่เหมาะกับทุกคนแต่หมออยากให้ความรู้ทางด้านของโภชนาการมากกว่าให้เราได้รู้ว่าเนี่ยอาหารชนิดไหนแคลอรี่เท่าไหร่และเป็นอาหารประเภทไหนเป็นโปรตีนหรือเป็นไขมันหรือเป็นคาร์โบไฮเดรตมากกว่าถ้าเรามีความรู้ทางด้านโภชนาการแล้วเนี่ยเราจะสามารถปรับ การทานอาหารให้เหมาะสมกับตนเองได้